ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ขาใคร เมื่อสัก10 ปีก่อน ผมได้เข้าเรียนปีหนึ่งที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในย่านรามคำแหงครับ ด้วยการเดินทางที่ไกลเพื่อที่จะไปเรียน ผมจึงเลือกที่จะเช่าหอพักอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัย ผมก็ไปได้หอพักแห่งหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ในซอยค่อนข้างที่จะลึกไปสักหน่อยหนึ่ง ในตอนนั้น ผมยังไม่มีเพื่อน ผมก็เลยต้องอยู่คนเดียวไปก่อน ห้องผม จะอยู่ที่ชั้น3เป็นห้องสุดท้ายในสุด คืนแรกที่ผมย้ายข้าวของเข้ามาเสร็จผมก็อาบน้ำ แล้วก็เข้านอนไวหน่อย เพราะว่าวันนี้ผมเหนื่อยมาทั้งวัน ผมหลับไปนานเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ แต่ผมจำได้ว่า ผมตื่นขึ้นมาเพราะว่าผม ได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องน้ำมันเหมือนกับเป็นเสียงฝักบัวที่เปิดดังสู้ แล้วหยุดไป ครั้งแรกผมก็ไม่ได้สนใจ ผมนอนต่อ แต่แล้ว มันก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ดังสู้ คราวนี้เสียงใช้ฝักบัวนานๆมากเลย แล้วมันก็หยุดไปอีก ผมงัวเงียลุกขึ้นมานั่งนะครับ ผมกะว่า ถ้ามันดังอีก ผมจะลุกขึ้นไปดูเลย คราวนี้ไม่เกิน3 นาที เสียงดังสู้ก็มาอีกแล้ว ผมเลยรีบลุกไปดูเลยว่า ฝักบัวมันเสีย หรือว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่า แต่พอผมเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดู มันเงียบสนิทครับ ไม่มีแม้แต่น้ำสักหยดเดียวที่ฝักบัว ไม่มีร่องรอยที่ผ่านมาของการใช้ แถมพื้นห้องน้ำก็เกือบจะแห้งแล้ว จากที่ผมอาบน้ำไปเมื่อตอนหัวค่ำ ผมคิดในใจเลยว่า ถ้าน้ำมันไหลจริง พื้นจะต้องเปียกสิ ผมยังคิดว่าผมน่าฝันไป แล้วผมก็กลับไปนอนต่อ พร้อมกับเก็บความสงสัยนี้เอาไว้ เรื่องเสียงในห้องน้ำมันเหมือนจะกลายเป็นเรื่องปกติไปซะแล้วสำหรับผม ของการที่ผมมันอยู่ที่นี่ มันชินแล้ว มันไม่ได้มีแค่เสียงเปิดน้ำนะ แต่ยังมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมันก็มีนะครับ ในช่วงวันแรกๆนี่ คือผมได้ยินเกือบจะทุกคืนก็ว่าได้ แต่ผมก็พยายามจะคิดในแง่ดีที่ว่า อาจจะไม่ใช่เป็นเสียงจากห้องน้ำของผม แต่เป็นเสียงที่มันดังสะท้อนมาจากห้องอื่นก็เป็นได้ เวลาผ่านไปเป็นเดือน ผมต้องมาราธอนอยู่กับมัน แล้วตอนนี้ ผมเริ่มมีแฟนครับ เป็นน้องนักเรียนม.ปลาย เราก็คุยกันเรื่อยมา จนถึงขั้นพามาที่ห้องบ้างนานๆครั้ง วันหนึ่งเป็นวันหยุด ผมกับน้องเขาก็นัดกันไปเที่ยว ไปกินข้าวดูหนังตามประสาวัยรุ่น แล้วก็กลับมาที่ห้องผม ตอนนั้นผมจำได้เลยว่า เป็นเวลาราวๆ 2 ทุ่มเห็นจะได้ คืนนั้น น้องเขาอยากจะนอนค้างที่ห้องของผมครับ น้องก็เลยขอตัว ออกไปโทรศัพท์หาที่บ้านหน่อย ก็ต้องออกไปโทรข้างนอก เพื่อที่จะได้โกหกทางบ้านได้เนียนๆหน่อย หลังจากที่น้องออกจากห้องไปโทรศัพท์ ผมก็เลยไปอาบน้ำ ผมเซ็ตผมใส่แว็กซ์ ก็เลยต้องอาบน้ำแล้วก็สระผมด้วย คือปกติแล้ว ผมจะเป็นคนที่ก้มหน้าสระผมครับ ก็สระผมไปตามปกติ แต่ว่าทีนี้ ผมก็ได้ยินเสียงประตูห้องเปิดแล้วก็ปิดครับ ผมก็เลยตะโกนออกไปว่า เป็นไงบ้างอ่ะที่บ้านโอเคไหม แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ ผมก็เลยเข้าใจว่า น้องเขาน่ะคงจะไม่ได้ยินที่ผมพูดละมั้ง แล้วพอผมเปิดฝักบัวล้างผม ลองนึกภาพตามผมนะครับ ผมก้มหัวเพื่อล้างผม ภาพที่ผมมองเห็นด้านล่างก็คือ ขาของผมเอง แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นสิครับ ผมกลับเห็นขาอีกคู่หนึ่ง ที่ยืนอยู่ข้างหลังผม โอ้ ผมอยากจะบ้าตาย มันเป็นขาของผู้หญิงครับ แต่ตอนนั้นในความคิดแรกของผมก็คือ จะต้องเป็นแฟนผมนี่ละ ที่กะว่าจะเข้ามาแกล้งผม ผมก็เลยแซวไปว่าอ๋อคิดจะแกล้งพี่เหรอ ระวังจะเจอชุดใหญ่นะจ๊ะ แล้วน้องเขาก็ไม่ตอบอะไร ผมก็เลยรีบล้างผมให้เสร็จ โดยที่ก็ยังคงก้มมองดูขาคู่นั้นอยู่ตลอด แล้วสิ่งที่ทำเอาผมขนลุกวาบแทบจะยืนไม่อยู่ก็คือ ผมปิดน้ำ และหันหลังไป มันกลับไม่มีใครเลย และที่สำคัญคือ อ้าว ก็ผมล็อกประตูห้องน้ำเอาไว้ แล้วเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นขาของใคร ผมรีบเอาผ้าเช็ดตัวเช็ดหัวให้แห้ง แล้วรีบคลุมผ้าแล้วออกมาจากห้องน้ำทันที ผมตะโกนเรียกน้องเขา แต่ในห้องผมไม่มีใครอยู่ ผมขนลุกซู่เลยครับ ผมรีบใส่เสื้อผ้า แล้วเดินออกมาจากห้องไป แล้วผมก็เห็นน้องเขายังยืนโทรศัพท์อยู่หน้าห้อง พอน้องเขาวางสายผมก็รีบถามทันทีเลย เมื่อกี้เนี่ย หนูได้เข้าไปในห้องพี่หรือเปล่าอ่ะ น้องเขาก็บอกว่า จะเข้าไปได้ยังไงก็ยังยืนคุยอยู่เนี่ย แล้วนี่ก็เพิ่งจะวางสายจากที่บ้านเอง ผมนึกไปถึงเสียงประตูห้องที่เปิดและปิดเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ผมอาบน้ำ อ้าว แล้วถ้าไม่ใช่เป็นน้องเขา แล้วมันน่าจะเป็นใคร ผมนี่ขนลุกอีกครั้งหนึ่ง มันลุกชนิดที่ว่าทั้งตัวเลยทีเดียวก็ว่าได้ แล้วผมก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้น้องเขาฟัง สรุปแล้วในคืนนั้นผมไม่อยู่แล้วครับ ผมใจไม่กล้าพอจริงๆ ผมขนของออกเดี๋ยวนั้นเลย ไปเปิดห้องโรงแรมอยู่ แล้วค่อยหาหอใหม่อีกครั้งหนึ่ง และวันเวลาได้ผ่านไปหลายเดือน ผมก็ได้ไปรู้ข่าวจากรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยที่เคยอยู่ที่หอนั้นมาก่อนผม แล้วพี่เขาเล่าว่า ที่หอที่มึงอยู่เนี่ยนะ เคยมีนักศึกษาผู้หญิงเอาสายฝักบัวผูกคอตายในห้องน้ำ แต่กูก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ห้องไหนวะ เท่านั้นแหละครับ ผมถึงขนาดตาลายหูอื้อผ่านจะเป็นลมไปเสียให้ได้ ผม ไม่ต้องมาเสียเวลาเดาเลยว่าจะเป็นห้องไหน มันแน่ยิ่งกว่าแช่แป้งซะอีก แล้วก็มานึกถึง ไอ้ตอนที่ผมได้ยินเสียงฝักบัวเปิดน้ำดังๆอยู่ทุกคืน แล้วตอนที่ผม ย้ายเข้าไปอยู่ใหม่ๆอีกล่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าในตอนแรก ผมจะไม่ได้เห็นเต็มๆมันเหมือนกับเป็นการแค่หยอกก่อน ที่จะเผาจริง แต่ยิ่งคิด มันก็ยิ่งหลอนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญ มาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ